สวัสดีค่ะ แม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์นะคะ วันนี้แม่มะลิซ้อนจะมาแนะนำวิธีการปลูกพวงครามค่ะ เราปลูกผักกันมาหลายคลิปแล้วนะคะ ปลูกผักตลอด คลิปนี้แม่มะลิซ้อนจะมาแนะนำวิธีการปลูกพวงครามค่ะ พวงครามนี้จะปลูกลงดินก็ได้ หรือว่าปลูกลงกระถางก็ได้แล้วแต่พื้นที่นะคะ ถ้าปลูกลงดินพวงก็จะใหญ่ ถ้าปลูกลงกระถางนะคะ พวงก็จะเล็กหน่อยนึง ก็ขึ้นอยู่กับว่ากระถางเล็กหรือว่าใหญ่ เดี๋ยวไปดูวิธีการปลูกพวงครามกันนะคะ คราวนี้แม่มะลิซ้อนก็จะแนะนำวิธีการปลูกพวงครามในกระถางค่ะ และนี่ก็จะเป็นต้นกล้าพวงครามที่ถอนมาจากใต้ซุ้มพวงครามค่ะ หลายต้นอยู่นะคะ เกือบ10ต้น แต่จะปลูกลงกระถางเดียวเป็นกระถาง6นิ้วค่ะ ใช้ใบไม้สดหรือใบไม้แห้งรองก้นกระถางนะคะ เพื่อเป็นการระบายน้ำหรือว่าจะใช้กาบมะพร้าวก็ได้แล้วแต่มีค่ะ หลังจากนั้นก็ใช้ดินที่อุดมสมบูรณ์นะคะ ปลูกพวงครามนะคะ ปลูกได้กับดินทุกชนิด แต่ดินที่พวงครามชอบที่สุดก็คือดินร่วนและโปร่งไม่มีน้ำขังไม่แฉะค่ะ แม่มะลิซ้อนก็ผสมดินนะคะ ดินร่วน1ส่วน แกลบ1ส่วน ขุยมะพร้าว1ส่วน ปุ๋ยหมักจากเศษอาหาร1ส่วนค่ะ แล้วก็ใส่ลงไปในกระถาง6นิ้ว การปลูกพวงครามนะคะ ควรที่จะปลูกในกระถางใหญ่ๆ แต่ว่าถ้าใครมีพื้นที่จำกัดก็จะปลูกลงกระถางเล็กก็ได้ อย่างแม่มะลิซ้อนนะคะ มีพื้นที่จำกัดก็ปลูกลงกระถาง6นิ้วค่ะถ้าใครปลูกในคอนโดบนคอนโดระเบียงคอนโดเพื่อความสวยงามนะคะ ก็ปลูกใส่กระถางเล็กๆค่ะ ใช้ตะเกียบหรือว่าปลายช้อนนะคะ ทำเป็นหลุมแล้วก็วางต้นพวงครามลงไปค่ะ ให้รากจมดินนะคะ ถ้าใครมีพื้นที่มากนะคะ ก็ปลูกกระถางละต้นเลย แต่แม่มะลิซ้อนมีพื้นที่น้อยนะคะ ถอนมาแล้วก็อยู่ในกระถางเดียวกันทั้งหมดเลยค่ะ พวงครามจะเป็นพันไม้เลื้อยที่ชอบแดดและอึด ฝากไว้กับธรรมชาติได้ค่ะ ลำต้นจะแข็งแรงนะคะ เป็นไม้เลื้อยที่เลื้อยคลุมหลังคาและไต่ผนังได้ ถ้าเราปลูกใกล้ต้นไม้ใหญ่เนี่ย พวงครามก็จะเลื้อยเกี่ยวต้นไม้ไปได้แล้วเลื้อยไปได้ไกลด้วยนะคะ เลื้อยไปถึงยอดไม้เลยค่ะ เป็นไม้เลื้อยที่แข็งแรงมาก ใบจะมีขนอ่อนๆ แล้วใบจะแข็ง ใบจะแข็งสักๆ คล้ายๆใบข่อย พวงครามปลูกในพื้นที่น้ำน้อยได้นะคะ ทนอึดแล้วก็ทนแดดได้ พวงครามจะเป็นพันไม้เลื้อยที่ชอบแดด พวงครามจะชอบดินโปร่ง ไม่มีน้ำขังไม่แฉะ ถ้าแฉะจะเกิดอาการโคนต้นเน่าตาย ดินที่นำมาปลูกในกระถางพวงครามต้องมีวัตถุอินทรีย์สูง อาจจะเป็นปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมัก หรือว่าเลือกดินที่ผสมจามจุรี ดินที่ผสมขุยมะพร้าว หรือดินที่ผสมกับแกลบดิบ ก็จะทำให้กระถางหรือพื้นที่ในการปลูกพวงครามนั้นโปร่งนะคะ แห้งไม่แฉะ และถ้าเราปลูกพวงครามลงในกระถางขนาดใหญ่เนี่ย ก็จะทำให้เถาของพวงครามโตให้ดอกตลอดทั้งปี และต้องวางกระถางในสถานที่ไม่แฉะและมีแดดส่องตลอดทั้งวันนะคะ ถ้าหากว่า FC จะปลูกพวงครามลงดินควรทำดินให้เป็นโนนนะคะ พูนดินขึ้นให้เป็นที่สูงนะคะ พูนดินขึ้นแล้วก็คูดดินแล้วก็กองเป็นที่สูงๆเพื่อพวงครามจะได้อยู่บนโคกไม่แฉะนะคะ ถ้าแฉะนี้อาจจะทำให้พวงครามเหลืองไม่โตแล้วก็รากเน่าตายค่ะ การปลูกพวงครามนะคะ ปลูกง่ายควรที่จะควบคุมความชื้นให้ได้เท่านั้น เพราะว่าพวงครามไม่ชอบความชื้น สำหรับปุ๋ยที่ใส่นะคะ ใส่พวงครามเนี่ยควรเป็นปุ๋ยสูตรเสมอ เป็นปุ๋ยไนโตรเจน ฟอสฟอรัส แล้วก็โพแทสเซียมอย่างละเท่าๆกัน ปุ๋ยสูตรเสมอที่ว่านี้นะคะ ก็คือปุ๋ยจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวค่ะ เราสามารถทำใช้เองได้ แม่มะลิซ้อนก็ได้นำกระถางของต้นพวงครามนะคะ มาวางบนถังพลาสติกที่ใส่ดินนะคะ แล้วก็วางเห็นไหมคะ ต้นพวงครามเถาเขาจะแข็งแรงมากเลยค่ะ จุดที่วางกระถางนี้เป็นจุดที่แห้งสนิท แล้วก็เป็นจุดที่ร้อนที่สุดบริเวณบ้านก็คือแดดส่องตลอดทั้งวัน แล้วพวงครามก็เริ่มติดดอกแล้วเห็นไหมคะ ดอกตูมๆ ความสวยงามก็จะมีดอกมะเขือพวงด้วย มีมันเบอรี่ด้วยนะคะ วางกระถางไว้ใกล้ๆกันค่ะ ทั้งด้านนอกด้านใน ก็จะมีกระถางพวงคราม กระถางมะเขือพวง กระถางมันเบอรี่นะคะ มันเบอรี่หรือหม่อนเนี่ย เห็นไหมคะ ก็จะติดลูกให้กินตลอดทั้งปี แล้วนี่ก็จะเป็นดอกพวงคราม เนื่องจากว่าปลูกลงกระถาง6นิ้วนะคะ พวงก็จะเล็กๆ พวงก็จะไม่ใหญ่ค่ะ มีต้นมันเบอรี่ด้วยนะคะ มันเบอรี่ก็มาผูก ติดกับรั้วโน้มกิ่งเพื่อให้มันเบอรี่ออกผลดีๆนะคะ แล้วก็ เครือเถาของพวงครามก็เลื้อยเกี่ยวไปตามรั้วนี้ รั้วจะแข็งแรงมากค่ะ เราก็จะปลูกต้นมะเขือพวงด้วย วางกระถางไว้ใกล้ๆกันนะคะ ซึ่งพืชทั้ง3ชนิดนี้ชอบแดดจัดเหมือนกันค่ะ ระยะเวลาในการปลูกก็ประมาณปีครึ่งค่ะ พวงครามถึงออกดอก เราก็หมั่นปลูกนะคะ บำรุงต้นของพวงครามให้อุดมสมบูรณ์ แล้วค่อยเร่ง ให้ออกดอก เรากระตุ้นให้ออกดอก ถ้าเขาโตเต็มที่แล้ว เราก็กระตุ้นให้ออกดอก ก็รดด้วยฮอร์โมนไข่ค่ะ พวงครามก็จะออกดอก พวงครามนะคะ เหมาะกับพื้นที่สวนธรรมชาติ พื้นที่ที่ร้อนจัดนะคะ ปลูกบนระเบียงคอนโดก็ได้นะคะ น้ำอาหารเป็นส่วนสำคัญต่อการเจริญเติบโตของพวงครามค่ะ ที่เห็นเป็นเชือกฟางสีแดงๆ เป็นเชือกฟางที่แม่มะลิซ้อนโน้มกิ่งของมันเบอรี่ติดกับรั้วนะคะ ให้กิ่งเขาโค้งลงเพื่อเร่งให้มันเบอรี่ติดผลค่ะ มันเบอรี่นะคะจะติดผลดกมากในช่วงฤดูหนาว ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูร้อนก็ติดผลให้กินอยู่นะคะ มันเบอรี่ติดผลให้กินตลอดทั้งปีค่ะ สังเกตดูดีๆนะคะ นี่จะเป็นพวงครามที่ปลูกลงกระถาง 6 นิ้วค่ะ และนี่จะเป็นพวงครามที่ปลูกลงดินนะคะ เนี่ยปลูกลงดินพวงจะใหญ่กว่ากัน แล้วก็เลื้อยขึ้น ต้นไม้สูงเลยค่ะ สูงลิ่วเลยนะคะ ก็ทราบวิธีการปลูกพวงครามแล้วนะคะ พวงครามปลูกในกระถางได้ ปลูกในกระถางเล็กก็จะพวงเล็ก ดอกก็จะพวงเล็ก ปลูกในกระถางใหญ่ ดอกก็จะพวงใหญ่ค่ะ เหมาะที่สำหรับถ้าปลูกในกระถางเล็กๆ ก็เหมาะวางไว้ที่ระเบียงคอนโดก็สามารถ ออกดอกได้ หรือว่า จะปลูกฝากไว้กับธรรมชาติก็ได้ อย่างเช่นถ้ามีบ้านสวนเราไปอาทิตย์ละครั้งสองครั้งเนี่ย ก็เหมาะที่จะปลูกพวงครามเป็นไม้ประดับได้ เพราะว่า รดน้ำอาทิตย์ละ2ครั้งกำลังพอดีนะคะสำหรับพวงครามที่ปลูกลงดินสามารถปลูกแล้วก็ฝากไว้กับสวนธรรมชาติได้นะคะ เป็นการปลูกที่ทำให้บ้านร่มเย็นนะคะบังแดดได้นะคะทำให้ไม่ร้อนมาก โดยเฉพาะช่วงเดือนเมษาเนี่ยอากาศร้อนมากนะคะ เราก็ปลูกพวงครามบังแดดให้ได้ค่ะ วันนี้แม่มะลิซ้อนขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อน หากคิดว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดติดตาม กดกระดิ่ง กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ให้แม่มะลิซ้อนด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ ก็ขอฝากสินค้าของร้านแม่มะลิซ้อนด้วยนะคะ ก็จะมีน้ำหมักปลาทะเลสูตรเข้มข้นบำรุงพืชผักผลไม้ทุกชนิดค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเร่งโตลำต้นแข็งแรงแล้วก็ปรับสภาพดินนะคะ จุลินทรีย์หน่อกล้วยช่วยกำจัดเชื้อราแล้วก็เร่งการเจริญเติบโต แล้วก็กิ่งพันธุ์มะตูมแขก ต้นพันธุ์ผักหวานบ้าน กิ่งพันธุ์ผักเป็ดญี่ปุ่นพร้อมปลูกค่ะ ผักเป็ดญี่ปุ่นนี่อร่อยนะคะทำแค่กินคล้ายๆผักกาดขาวไม่ขมค่ะทำเป็นสลัดก็ได้ปลูกง่ายนะคะ แล้วก็หน่อผักกุ้ยช่ายโบราณค่ะ ปลูกลงกระถางเก็บกินได้เป็น10ปีเลยนะคะ เมล็ดพันธุ์ผักสลัดกรีนโอ๊กเรดโอ๊กกิ่งพันธุ์ผักปลัง กิ่งพันธุ์ใบหูเสือ ต้นพันธุ์เตยหอม ต้นพันธุ์ข่าแดง กิ่งพันธุ์รางจืดนะคะ สนใจติดต่อและก็ทักมานะคะที่ inbox เพจ Facebook แม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์ หรือว่า LINE ID แม่มะลิซ้อน_2565 หรือเบอร์โทร 0938943601 ค่ะ